กลอนสี่ 1. อ่านออกเสียงปกติ การแบ่งวรรค 2 2 2 2 บางแห่งอนุโลมแบ่งตามความหมายของคำ ตัวอย่าง ชาติไทยรุ่งเรืองเป็นเมืองเก่าแก่ ประเพณีงามแท้ไม่แพ้ชาติใด วัดวาอารามงดงามยิ่งใหญ่ มีภาษาไทยคิดใช้ขึ้นเอง รักเมืองไทยของนภาลัยสุวรรณธาดา วิธีอ่านกลอนสี่ อ่านออกเสียงทำนองเสนาะ เด็กไทยวันนี้ต้องดีต้องเก่ง ต้องช่วยตัวเองต้องเร่งก้าวไป ซื่อสัตย์อดทนฝึกฝนวินัยเรารักเมืองไทยร่วมใจทำดี กลอนหก 1. อ่านออกเสียงปกติ แบ่งวรรค 2 2 2 2 2 2 ลีลาท่วงทำนองเหมือนกลอนแปด ตัวอย่าง เมืองใดไม่มีทหาร เมืองนั้นไม่นานเป็นข้า เมืองใดไร้จอมพารา เมืองนั้นไม่ช้าอับจน เมืองใดไม่มีพาณิชย์เลิศ เมืองนั้นย่อมเกิดขัดสน เมืองใดไร้ศีลโสภณ เมืองนั้นไม่พ้นเสื่อมทราม จากเมืองกังวลบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว กลอนหก อ่านออกเสียงทำนองเสนาะ แบ่งวรรค 2 2 2 2 2 2 ลีลาท่วงทำนองเหมือนการอ่านกลอนแปด ตัวอย่าง เมืองใดไม่มีกวีแก้วเมืองนั้นไม่แคล้วคนยามเมืองใดไร้นารีงามเมืองนั้นสิ้นความภูมิใจ เมืองใดไม่มีดนตรีเลิศเมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่เอ่ย จากเมืองกังวลบทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว กลอนแปดหรือกลอนสุภาพ วิธีอ่านกลอนแปดหรือกลอนสุภาพ 1. อ่านออกเสียงปกติ การแบ่งวรรค 3 2 3 3 2 3 บางแห่งอนุโลมแบ่งตามความหมายของคำ ตัวอย่าง แม้มิได้เป็นดอกกุหลาบหอม ก็จงยอมเป็นเพียงลดาขาว แม้มิได้เป็นจันทร์อันสกาว จงเป็นดาวดวงแจ่มอแรมตา แม้มิได้เป็นหงส์ทนงศักดิ์ ก็จงรักเป็นโนรีที่หรรษา แม้มิได้เป็นน้ำแม่คงคา จงเป็นธาราใส ที่ไหลเย็น จากพอใจให้สุข ประพันธ์โดยฐปณีย์ นาครทรรพ กลอนแปดหรือกลอนสุภาพ 2. อ่านออกเสียงทำนองเสนาะ การแบ่งวรรค 3 2 3 3 2 3 บางแห่งอนุโลมแบ่งตามความหมายของคำ ตัวอย่าง เป็นคนควรสงวนวงให้จงหนัก ถนอมรักษาตัวเหมือนหัวแหวน อย่าปนปัดให้เขาลู่มาดูแคลนถึงยากแค้นรักนวลสงวนกายจงดูเยี่ยงจามรีมีสัตว์มัน แต่คนคองอยู่เท่านั้นไม่เสียหาย คอยเปลืองปลดเสียหมดราคีกาย ไม่เสียดายชีวาดจะขาดกระเด็น จากสุภาษิตสอนเด็กไม่ปรากฏนามผู้แต่ง กลอนนิราศ 1. อ่านออกเสียงปกติ แบ่งวรรค 3 2 3 3 2 3 โอ้สังเวชวาสนานิจจาเอ๋ย จะมีคู่มิได้อยู่ประคองเชย ต้องละเลยดวงใจ ไปไกลตา ถึงทุกใครในโลกที่โศกเศร้า ไม่เหมือนเราภูมิรินทวินหา จะพลัดพรากจากกันไม่ทันลา ใช้แต่ตาต่างถ้อยสุนทรวร จากนิราศเมืองแกลงของท่านสุนทรภู่ วิธีอ่านกลอนนิราศอ่านออกเสียงทำนองเสนาะ หรือกลอนชาวบ้าน แบ่งวรรค3 2 3 3 2 3 3 2 3ตัวอย่างที่สอง โอ้อะไรใจหายไม่ไหวห่วง ดังสอนสักปากซ้ำระกำสวง เสียได้ดวงจันทรา พงางาม เจ้าคุ้มแค้นแสนโกรธพิโรธพี่ แต่เดือนยี่จนย่างเข้าเดือนสาม จนพระนอสุริวงศ์ทรงพระนาม จากอารามแรมร้าง ทางกันดาร จากนิราศพระบาทของท่านสุนทรภู่ ขับเสภา แบ่งวรรค3 2 3 3 2 3เออเออ เออ เจ้าพลายงามความแสนสงสารแม่ ชำเลืองแลดูหน้า น้ำตา ไหล แล้วกราบกรานมารดาด้วยอาลัย ลูกเติบใหญ่ คงจะมาหาแม่ คุณ แต่ครั้งนี้มีกรรมจะจำจาก ต้องพลัดพรากแม่ไป เพราะอาย คุณ เที่ยวหาพ่อขอให้ปะเดชะบุญ ไม่ลืมคุณมารดาจะมา เยือน จากเสภาขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงามของท่านสุนทรภู่